ไม่เลยเด้อ
อืม เอาไหม
อ่า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า สวัสดีวันนี้หน้าหนาวๆตื่นเช้ามากะเราก็สิมาทำข้าวแดกงา ปกติเขาอันเป็นอาหารที่กิน หน้าหนาวๆชนิดนี้แหละนี่งาเจียง เห็นบ่เห็นเม็ดมันบ่ หอมหอม ใส่เกลือไปหน่อยนึง อันนี้ น้ำอ้อย บ่มีก็ใส่น้ำตาลทรายก็ได้ อันนี้เขาดีเขามีเขามี เดี๋ยวตำให้มันละเอียดก่อน ถ้าเล็กก็ตำ งาให้มันละเอียด
ตามเลยตาม มันจะเล็กความเดียวว่า
ไปเรื่อยๆ ใส่ครกหินแล้วค่ะสิละเอียดอ่าตอนนี้งาของเราก็ละเอียดเรียบร้อยแล้ว
เลยกินเลย
อ่ามันหนูเนี่ยมึงนั่งเนี่ย
เอาสิเอา น้ำอ้อยใส่แล้วเด้
เอออยากไปห้องเขาเขาอาจจะนะ
แป๊บนึง อยู่คนไล่เสียงคนไล่ใส่ไล่ไปเดี๋ยว
ง่าย
นี่เหรอ อ๋อ ความหวานความจืดความจางเลย กะเอา
เอาเคสมาห้องไหน
แล้วแต่ผู้ใดมัก
โอ้
ไม่ทำ
ตำให้มันละเอียดเดี๋ยวเนี่ย
ทำแบบไร
ตำให้มันเข้ากับงาเขานี่แหละ
ไปนะ
เสีย
แข็งอ่ะ
แข็งจัง
ไม่เห็นองดู
อืม ให้มันผสมกันเลย ก็สุดท้ายก็สิเอาเขาที่
ได้มันมันเนี่ยนะ
สุกใหม่ๆ เราก็สิเอามาใส่ มันมีตำนานของข้าวแดกงา
เออ
สมัยแต่ก่อนเพิ่นบอกให้ฟังว่า
นั่งนะ
อันนั้นก็ข้าวแดกงาขาคอลูกไผ่
หมาเออเออเออ
เอาวะแค่
เกิดบ่ทันหรอกสมัยเนี้ย
บ้า
โอ้ยหนาว
ก็ได้ออกมาจาก
ให้ละเอียดเลย
วัดมันนึงถึง
เออเดี๋ยววันนี้ก่อนเดี๋ยวผมได้เอาเปิดจะวัดสองวัด
เออ
ยาก ความยาก ให้มันละเอียดเลย
คือมาบ้านก็
สับสับ เสียงเพิ่นใส่น้ำตาลโตนดป่ะ
ต้อง ทำหนึ่ง
ว้าวหอน
เขาไปทำ ไปเป็นกลุ่ม เบิดงานก็ กลับ ประมาณนั้นเนี่ย
อืม แค่นั้นเนี่ยจบ
อยู่นี่มันมีเวลา
มันอยู่เทศบาลแบบนี้เนาะ
อืม
แล้วนี่มัน
หอม
ป้ามัก
คือมองอยู่
หวาน
ป้าบ่มักก็อัน
มัน
มันโอ้ยมาขึ้น
เดียวที่คือ
อืม
ละมันขึ้นมาแค่นี้แหละแต่คราวนี้ไม่เวลามันมีนะ
ป้ามักมันเป็นเบ็ด
หอมหวานมัน
เงินก็ดีอยู่แต่เวลาโอ้โหไปมืดมามืดอ่ะ
เขาบ้านเฮาอ่อน เขาบ้านปลามันเหนียวเดียว
เนี่ยอย่างเมื่อวานนี้ลาเขาก็ลามาเนี่ย
เป็นเม็ดดีจัง
อืม
สี่ร้อยแปดสิบ มันก็โดนตัดแล้วหมอได้ทำงานอย่างเทศบาลนั่นลามาเขามันเป็นเงินเดือนนั่นนะ
อืม
ผมว่าทำเอาก็ได้ ประมาณเก้าพันเก้าพันห้า
น้ำตาลพร้าวมันบ่เป็นเบ็ดหำเข้าใจบ่
นกนกนก
อืม
มันนี่เนียนหวาน
โอ้สีงามจัง
เอ๊ะ
อันนี้เป็นเบ็ดเบ็ดอยู่เหี่ยมันนะ
น้ำอ้อย
แต่โอมีตลอด
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยเนี่ยมันนี่
โอโดนก็
เอ๊ะ
มันนี่บ่ละลายหำ
โอ
เจอไล่
ใส่จากก้อน
จำไว้
เดือนหนึ่งสิบวันก็สามพันแล้ว
หกเจ็ดก้อนมาใส่ไหนวะ
น้ำตาลพร้าวมันนี่บ่เฮ็ดอย่าง
คือชีวานจัง เอ๊ะ
แต่งานนี้มัน
เดียว
ว่ามันน่ากินจังก็
บาน งานไม่ได้ทำเต็มที่ไงมันงานก็ทำมีงานก็ทำไม่
เอา เอาจับขึ้นมา
อืม
มีก็
งานมันก็มี
อืม มา
เออ
เขาเด็กงานเขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เพราะมันก็มีอ่ะ
เออ
หอมหวานมันจะ
มันมีก็ ก็
ไม่มีเอาก็อยู่ซื่อๆ
ก็รู้รู้รู้กันเล่น
เออ
อืม
ไป
เออ
หอมจัง
แต่พวกนั้นก็กลับเลย
แซ่บๆอืมกับเองกินเอง
อ๋อไม่มีมานะมันจะกลับเลยพวกนั้น
วันนี้คลิป
อืม
ผ่าตับเขาได้งานของเขาก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ไปสองไปสามกลับบ้านทุกมื้อ ปกติมันเลิกห้าโมงแล้ววะ
ก็สิหอมๆหวานๆมันๆเค็มๆแล้วใส่เกลือลงไป
โอ้โหนี่หมาหมูหมูที่ไปทำอยู่อะมันเลี้ยงหมูเลี้ยงนั่นมาทำเติมไง
แซ่บ เป็นไข่เลยดิ
เลี้ยงหมูโอ้โหยี่สิบสามสิบโตครับ
คลิปหน้าเขาสิผาเฮ็ดหยังกัน ฝากทุกคนติดตามรับชมเลยค่ะมื้อนี้ก็
มันก็ทำกระบอกกระทะกระบอกอะไรแล้วแบบเอ้ยหาหน่อย
ขอ สวัสดีค่ะ